สวัสดีครับพี่รถครับกำลังมองหาอยู่เลย ได้ครับ ประการแรกครับคือเราได้มีการประชุมทุกวันนะครับสิ่งแรกที่จำเป็นก็คือเรื่องการข่าว นะครับการข่าวการเจรจาการดูแลความปลอดภัยให้กับ ผู้ที่ ชุมนุมซึ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็การ ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับประชาชน ที่ ถนนนะครับ และสิ่งสำคัญที่ผมเน้นย้ำไปในการประชุม กับ ทุกหน่วยงานนั่นก็คือ เมื่อกี้ก็พูดครับว่า เรามีความห่วงใยครับแล้วก็เราต้องถือเป็นข้อสันนิษฐานไว้ว่าอาจจะมีบุคคลที่ประสงค์ร้ายแล้วจะเป็นมือที่สามอาจจะก่อเหตุอะไรหรือไม่จึงต้องใช้การข่าวแล้วก็การวางกำลัง ทั้งวงในวงกลางวงนอกนะครับรวมทั้งให้กับทางตำรวจภูธรภาคต่างๆเนี่ย ได้สืบสวน หาข่าวจากการข่าวที่เราได้รับนะครับเพื่อไปเตรียมความพร้อมด้านกำลังคนกำลัง อุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งเราก็วางเรื่องความปลอดภัย ของผู้ชุมนุมของพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อื่นใดครับ เออขณะนี้ยังยังไม่ได้ได้มีการข่าวอันนี้นะครับเพียงแต่ว่า มีการออกทางออนไลน์แล้วก็ประกาศออกมาว่าจะมีการ เชิญชวนรวมตัวกันที่ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิดังนั้นใน พี่น้องที่ที่อยู่ที่อื่นนะครับถ้าหากได้รับการเชิญชวนจะมาเนี่ยนะครับเราก็ อยากจะบอกผ่านพี่น้องสื่อมวลชนครับว่า อะไรก็ตามครับที่เป็นสิทธิ โดยชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญ ตำรวจก็เข้าใจครับแต่ในการปฏิบัติหรือชุมนุมต่างๆเนี่ยก็มีกฎหมายรองรับเช่นกัน ดังนั้นผมคิดว่าต่างคนต่างให้ความร่วมมือกันความสงบเรียบร้อยก็จะเกิดขึ้นนะครับเรา เราเองเข้าใจดีในเรื่องของความรักชาตินะครับแล้วก็พร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับ ทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็พี่น้องประชาชนขณะนี้ก็ยังยังไม่มีการข่าวอะไรที่เป็นการเคลื่อนย้ายมวลชนอะไรทั้งนั้นนะครับแต่เราได้มีการติดตามสถานการณ์ทุกวันครับทุกวัน เอ่อถ้ามีถ้ามีนะครับเราก็คงต้องมีการทำความเข้าใจกันนะครับในเรื่องของเอ่อการเดินทางการมาร่วมนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนในเรื่องตัวเลขครับก็เพิ่งเป็นวันจันทร์นะครับก็อาจจะมีการข่าวการประมาณการวิเคราะห์ก็น่าจะวันพุธพฤหัสประมาณนี้อาจจะทราบได้เพื่อที่เราจะได้จะจัดกำลังพล แล้วก็จัดแผนปฏิบัติแผนเผชิญเหตุให้พร้อมไว้ครับ เออเป็นการที่มีข่าวออกมาครับแต่ว่าเราเองก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนอะไรนะครับ มีการประสานงานครับแล้วก็ให้ขออนุญาตที่ถูกต้องครับ เอ่อเท่าที่ทราบคือตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม สามสี่ห้าสี่โมงเย็นหรือสามโมงเย็นถึงสามทุ่มเนี่ยห้าสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มขอห้าชั่วโมงนะครับเท่าที่ทราบครับ ครับ ตอนนี้มีจุดเดียวครับคือที่อนุสาวรีย์ชัยครับ เอ่ออะไรที่เป็นเขตห้ามครับได้มีการบอกพูดคุยแล้วว่าเอ่อเราขอความร่วมมือครับแล้วก็ผมบอกแล้วว่าเราเข้าใจในสถานการณ์แล้วก็ความหวังดีของของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับแต่ตำรวจคือผู้รักษากฎหมาย แล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือสิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็ต้องไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนที่สัญจรไปมาใช้รถใช้ถนนและอยู่ข้างเคียงนะครับ แล้วเราก็มีความห่วงใยในเรื่องความปลอดภัยที่เกิดกับกลุ่มผู้ชุมนุมเองด้วยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พูดคุยกัน ในจุดที่เป็นไปตามที่เราคิดว่าอนุญาตได้เท่านี้พื้นที่ตรงนี้ ไม่ควรที่จะ ล่วงล้ำไปก็คุยคุยกันบ้างพอสมควรครับ ครับ ตอนนี้ยังไม่มีไม่มี ข่าวว่าจะปักหลักค้างคืนครับ การข่าวครับการหนึ่งหนึ่งการข่าวนะครับสองแจ้งเตือนไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ ตามเส้นทางที่เราได้วางแผนไว้ แล้วก็นครบาลเนี่ยผมย้ำว่าจะต้องกำหนดพื้นที่ออกเป็นสามชั้น ชั้นกลาง ชั้นในชั้นกลางและชั้นนอกนะครับซึ่งจะต้องวางกำลังแล้วก็ เอ่อ เหมือนบล็อกพื้นที่ไว้อีกทีหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากส่วนของภาคหนึ่งสองเจ็ดที่มีเขตพื้นที่ต่อเนื่องกันครับ ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับเป็นข้อสันนิษฐานที่เราต้องประเมินสถานการณ์ณวันที่ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องแผนปฏิบัติหรือแผนเผชิญเหตุเนี่ย เรามีอยู่แล้วครับที่เราจะ ดูว่าวันนั้นเราจะประเมินสถานการณ์อย่างไร แล้ววันต่อไปจากยี่สิบเก้าเป็นต้นไปนั้นเราจะ ปรับเปลี่ยนแผนเราอย่างไงเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า ผมว่าทุกคนรักรักประเทศแล้วก็ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายอะไรนะครับ การแสดงออกซึ่ง สัญลักษณ์สิทธิตามรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยชอบสามารถทำได้ทำได้แต่ว่าผมเองก็อยากขอความร่วมมือผ่านสื่อมวลชนไปว่าขอให้อยู่ในกรอบที่เราเราปฏิบัติกันตามกฎหมายทั้งสองฝ่ายนะครับก็จะทำให้ทุกคนก็สบายใจด้วยครับ ยังอยู่ในระดับที่เราสามารถจะปฏิบัติได้เบื้องต้นก่อนครับขั้นขั้น ในระดับสูงขึ้นไปนะยังไม่มีข่าวสารอะไรที่เราจะใช้ถึงขนาดนั้น
ท่านครับในส่วนของภาคประชาชนเองก็เตรียมที่จะมุ่งหน้าสู่พื้นที่มหานครวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ แล้วก็คาดการณ์กันไหมครับว่าจะมีคนยืดเยื้อไปหรือยังไปด้วย
ก็ต้องวิเคราะห์และประเมินกัน ในช่วงใกล้ๆจะบอกว่าวันนั้นเราประเมินเลยก็คงต้องวิเคราะห์กันก่อนครับซึ่งตอนนี้ผมให้มีการประชุมทุกวันนะครับแล้วก็ก็จะดู อีกจากนี้ไป อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเราต้องประเมินสถานการณ์ครับ แต่เรามีแผนปฏิบัติที่รองรับอยู่แล้ว
อย่างตอนนี้มีการรวมตัวกันของอดีตแกนนำที่ว่าการ เราต้องจับตาแกนนำ
ผมว่าไม่ต้องจับตาคนไหนครับเพราะว่า เป็นปรากฏการณ์ที่เขารวมตัวกันนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่ คงต้องแก้กันด้วยการเมืองแต่ตำรวจจะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับผมเชื่อว่าที่ถามมาว่าต้องจับตาแกนนำคนไหนไหม แกนนำแต่ละคนที่มีชื่อปรากฏอยู่ ทุกท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็คลุกคลีอยู่ในวงการการเมืองผมผมเชื่อว่าที่ผ่านมาในอดีต อะไรที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นบทเรียนให้กับทุกๆคน นะครับว่าทำอย่างนี้ไป จะเกิดผลเสียแค่ไหน จะเกิดผลดี ต่อบ้านเมืองขนาดไหนผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีบทเรียน และทุกคนก็หวังดีกับบ้านเมืองทั้งนั้นนะครับครับคงคงไม่ต้องไปจับตาอะไรดูพวกท่านนั่นแหละครับ
ข่าวมีเรื่องของกลุ่มอีกฝ่ายกลุ่มหนึ่งเข้ามาจะมีกลุ่มฝ่ายหนึ่งที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะจะมีคนอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเข้ามาอาจจะมาต่อหรืออาจจะมาปะทะกันเผชิญหน้ากัน
ตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีครับครับยังไม่มีครับ ซึ่งเราระวังเรื่องนั้นมากครับระวังเรื่องนั้นมากครับ ก็ที่บอกว่าในอดีตมันเกิดขึ้นยังไงเราคงต้องเอามาเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุเช่นนั้นครับ
ไอ้ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันลงมา สำคัญกับความรุนแรงไหมว่าก็เราไม่ได้แก้ไข
คำถามคือความเคลื่อน ความขัดแย้งระหว่างประเทศจะส่งผลต่อเรื่องนี้ยังไงใช่ไหมครับ ขออนุญาตพูดจากความรู้สึกตัวเองนะ เอ่อจริงๆแล้วพี่น้องสื่อมวลชนพวกท่านเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่า พวกท่านคือบุคคลที่มีความสำคัญมากในสถานการณ์เช่นนี้ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับ สองประเทศถูกไหมครับเป็นเรื่องของ การพิพาทในเรื่องดินแดน ต่อมาได้ขยายวงไปถึงเรื่องการ เปิดเผยข้อมูลต่างๆการเปิดคลิปนะครับอันนั้นอันนั้นคือเป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมมีความห่วงใยก็คือว่า ตำรวจทุกคนผม ผู้ใต้บัญชาทุกคนผมสั่งการเน้นย้ำว่า จะต้อง สนับสนุนกิจการของทหาร ภายใต้ยุทธการต่างๆการขึ้นยุทธการต้องขึ้นกับทางแม่ทัพภาคสองปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นตม.ภูธรท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราสนับสนุนทหารอย่างเต็มที่ผมแสดงจุดยืนแล้ว แต่ขณะนั้นที่ผมบอกว่าพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยคือคนที่สำคัญ ทำไมเพราะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ย การถ่ายทอดข้อมูลข่าวสาร ที่ทำให้พวกเราเนี่ยต้องมีความเข้าใจกันนะครับในวงของพี่น้องประชาชนนะครับ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเป็นแผนการอะไรหรือใครสร้างสถานการณ์อะไรหรือปล่อยข้อมูลอะไรเนี่ยเราก็ว่าไปตามกฎหมายครับ แต่ผมไม่อยากให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องหวั่นวิตกนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่า เราพวกเราเองเนี่ย เกิดความขัดแย้งแล้วก็แตกความสามัคคี ดังนั้นผมบอกว่าพี่น้องสื่อมวลชนเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเพื่อจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนมีความเข้าใจ ในเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เรามีความขัดแย้งเกิดขึ้นที่ชายแดน เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ เพื่อนบ้านบางประเทศเนี่ยใช้กลยุทธ์อะไรหรือไม่ผมไม่อยากให้ใครตกเป็นเครื่องมือเหล่านี้ อะไรก็ตามที่ ใครทำผิดจะเป็นภายนอกประเทศในประเทศเราใช้กฎหมายเป็นตัวนำนะครับแต่อย่าได้หลงทิศหลงทาง แล้วเกิดความขัดแย้งเกิดความไม่รักไม่สามัคคี ผลประโยชน์ของประเทศชาติมาก่อนสิ่งอื่นใดนะครับมาก่อนสิ่งอื่นใดดังนั้น การที่ถามผมว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย อันนั้นเป็นสิทธิ์ ที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญ ที่เราตำรวจก็ต้องเคารพสิทธินั้นนะครับ แต่ว่าการจะเรียกร้องชุมนุมอะไรก็ตามก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย ทุกอย่างก็จะดำเนินไปได้ด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรา หลงทางหลงความคิด เชื่อไปหมดทุกอย่างโดยไม่ประเมินและวิเคราะห์หรือใช้ดุลพินิจเนี่ย ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นจากความคิด แล้วก็เราก็จะหลงทางไปตามเขา เมื่อนั้นคนที่พยายามจะทำให้เราแตกแยกกันเอง แล้วก็ เกิดความไม่สามัคคี ขัดแย้งกัน คนที่ทำก็จะ นั่งตบมือ แล้วก็ดูความล้มเหลวของประเทศไทยดังนั้น พี่น้องสื่อมวลชนคือคนที่สำคัญ ที่จะถ่ายทอดข้อมูลถ่ายทอดความจริง สิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดความเข้าใจเกิดความรักความสามัคคีการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายและเราต้องรวมใจเป็นหนึ่งที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยทุกเรื่องนะครับทุกเรื่อง เอ่อตำรวจผมเน้นย้ำมากว่าในเรื่องของการ รักษาผลประโยชน์ของชาตินะครับโดยปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจที่เรามีอยู่ อย่างเข้มข้นและจริงจังนะครับการเจรจาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ในการปฏิบัติการเช่นนี้ที่ทำให้เข้าใจซึ่งกันและกัน และบทเรียนในอดีต ที่ทำให้เกิดความเสียหายเกิดความสูญเสียต้องไม่เกิดขึ้นต้องไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อ เพื่อให้เป็นสื่อสาธารณะที่จะบอกพี่น้องประชาชนว่าเราต้องสามัคคี อย่าได้ หลงเชื่อหรือเข้าใจไปกับข่าวสารที่เกิดขึ้นหลายทิศหลายทางอันนี้มาจากทางนั้นอันนี้บอกว่าเรื่องนี้เรื่องนั้นอยากจะปล่อยข่าวปล่อยคลิปอะไร เราห้ามได้ไหมครับไม่ได้ แต่อะไรที่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย ตำรวจพร้อมที่จะเดินหน้าให้เกิดความถูกต้อง ตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับส่วนการปกป้องดินแดนและอธิปไตยนั้นแน่นอนครับผมมั่นใจว่า ทหารตำรวจพี่น้องประชาชนเราต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเพื่อปกป้องประเทศไทยของเรานะครับ ในอดีตเนี่ย ถ้าทุกคนได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ มีการ ลุกลาน รบเพื่อ แย่งดินแดนครอบครองดินแดนนะครับเราผ่านพ้นจุดนั้นมาด้วยอะไรครับ ด้วยพระมหากษัตริย์ นักรบที่มีพระคุณต่อประเทศไทยแต่ปัจจุบัน ไม่มีการลุกลานด้วยการรบแต่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้าโจมตีกัน ข้อมูลข่าวสาร ไอ โอ โจมตีกันอันนี้เป็นเรื่องที่สื่อสำคัญที่สุดครับที่จะช่วย ช่วยทหารตำรวจแล้วก็พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ นะครับรวมใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วเราเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เองนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อเช้าเนี่ยท่านอธิบดีเนี่ยมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับ ผู้นำของประเทศเพื่อนบ้ ตรงนี้ตำรวจเองหนักใจหรือว่ามีมาตรการอะไรที่จะต้องทำอะไร
เรามีมุมมองอย่างนี้ครับว่า วันนั้นคปท.ก็มา ถูกไหมครับ วันนี้ ท่านอดีตผบ.ตร.ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็มา ทุกคนมีความรักชาติรักประเทศครับ ท่านมาก็เอาข้อมูล นะครับเอาข้อมูลมาให้กับทางตำรวจซึ่งผมเองก็มอบให้ท่านธนาเป็นผู้ต้อนรับท่านเนื่องจากติดภารกิจ ข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นกรณีที่ เกิดเหตุในพื้นที่นครบาล แล้วก็ตำรวจภูธรภาคสอง ซึ่งต่างกรรมต่างวาระกันเลยนะครับมีข้อมูลมาข้อมูลเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่เราไม่มีความหนักใจอะไรเลยดังนั้นผมเองก็จะให้ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานชาติครับได้นำไปพิจารณาแล้วก็เสนอ มาให้ผมได้ดำเนินการ ตามหน้าที่และอำนาจนะครับซึ่ง ผู้ใดที่มีความเกี่ยวข้องโยงใยแล้วมีข้อมูลหลักฐานยิ่งเป็นเรื่องดีสำหรับการสอบสวน เราไม่มีความหนักใจเพราะเราตรงไปตรงมานะครับใครผิดก็ว่าตามผิดนะครับจะเป็นนอกราชอาณาจักรหรือความผิดที่เกิดขึ้นภายในอำนาจหน้าที่ที่พนักงานสวนซึ่งเป็นตำรวจทำเองได้เราก็พร้อมจะทำจากข้อมูลที่ได้รับครับ
ขั้นตอนเนี่ยคือจะต้องมีการสอบปากคำท่านเสรีและอีกบริบทหนึ่งนะจะต้องไปสอบท่าน ฮุนเซนด้วยหรือไง
อันนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการสอบสวนนะครับ
นั่นแหละลองอธิบายหน่อยว่าขั้นตอนเนี่ยเพราะว่าเขามีการแจ้งความของท่านฮุนเซนแล้วขั้นตอนกฎหมายไทยเนี่ยมันสามารถที่จะไปเอาผิดได้ไหม
เอ่อเอาผิดได้ไหม ตอบอันนี้ก่อนครับนั่นแหละครับอยู่ที่กระบวนการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน การสอบสวนก็ต้องสอบสวนผู้กล่าวหาก่อนเพราะเมื่อเช้านี้ท่านร้องทุกข์นะครับก็ต้องสอบสวน กระบวนการสอบสวนก็สอบสวนและนำหลักฐานที่ท่านให้มานะครับเพื่อประกอบการรวบรวมพยานหลักฐานตามวิอาญานะครับและเมื่อและเมื่อเราเห็นว่าความผิดนั้น เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรกระบวนการสอบสวนก็ต้อง เสนอต่ออัยการสูงสุดนะครับเพื่อจะ รับผิดชอบคดีหรือมอบหมายตำรวจเอากระบวนการนี้ก่อนครับแต่ว่าไอ้การที่จะไป แจ้งข้อหาใครจับกุมใครอันนั้นเป็นเรื่องที่สอบสวนต้องได้ข้อมูลหลักฐานว่าใครเกี่ยวข้องนะครับก็ว่าไปตามกระบวนการของสอบสวนหรือหรือ การใช้อินเตอร์โพลในอนาคตต่อไปอันนี้ต้องไปดูอีกทีหนึ่งแต่ผมขอพูดในในขั้นตอนเบื้องต้นก่อน
ข้อมูลของท่านเสรีเนี่ย มันมีมากพอถึงขั้นจะมีการเอาผิดกับ ผู้ถูกกล่าวหาได้ไหมในเมื่อเอามาจากอาจารย์เองคือ คนแม่น้ำไป
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยได้ไปพิจารณาในเบื้องต้น แต่เนื่องจากมันต่างกรรมต่างวาระเรื่องหนึ่งเกิดนครบาลอีกเรื่องหนึ่งเกิดที่ภาคสองนะครับก็ต้องมาดูครับว่า ข้อมูลพยานหลักฐานซับซ้อนไหม เกี่ยวโยงกับผู้ถูกกล่าวหาคนเดียวกันไหมนะครับเป็นเรื่องที่มีความ สนใจของประชาชนไหมซึ่งอาจจะอาจจะพิจารณามอบหมายให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเลย ผมขอไปดูตรงนี้ครับ
ท่านต้องไปรวมไปไปร่วมกับไซเบอร์นะในเมื่อไซเบอร์เนี่ยมี คนของรัฐบาลไปแจ้งความเป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันเนี่ยมันสามารถจะรวมคดีกันได้ไหมหรือว่าต่างคนต่างทำ
เป็นคนละกรรม เป็นคนละเรื่องกันเลยครับก็ ก็ขอไปดูครับว่าผู้ถูกหาเป็น รายเดียวกันหรือไม่อย่างไรแล้วรายละเอียดเนี่ยมันเป็นเข้าเงื่อนไข ในเรื่องของการ รวมคดีตามระเบียบตำรวจปีหกห้าหรือไม่ขอไปดูตรงนั้นก่อนครับครับ อะไรนะครับ อย่าอย่าเพิ่งไปถึงจุดนั้น นะอย่าเพิ่งไปถึงจุดนั้นเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนครับ เป็นตำรวจ เกิดมาเป็นตำรวจนะครับเรามีหน้าที่อะไรก็ตรงไปตรงมานะครับความกล้าเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ เราได้ถูกอบรมสั่งสอน อุดมคติตำรวจแล้วนะครับดังนั้นถ้าเราบอกว่ากล้าไหมก็ที่ผ่านมาในหลายคดีเนี่ย เราเห็นแล้วไหมว่าตำรวจเรากล้าหาญที่จะ เดินหน้าในการจับกุมผู้กระทำผิดนะครับส่วนจะไปถึงจุดนั้นไหมก็ขอให้การสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยมีความชัดเจนก่อนแล้วก็ว่าไปตามที่กฎหมายกำหนดขั้นตอนและวิธีการครับ
เรื่องนี้ต้องเรียนให้ทางรัฐบาลทราบโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีทราบไหม
ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของสำนักงานชาตินะครับผมคิดว่าท่านต้องทราบในรายละเอียด ที่ที่ เราจำเป็นต้องรายงานท่านนะครับในส่วนที่ต้องรายงานก็ท่านยังถือว่าท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลและก็ท่านก็ยังเป็น ผู้บังคับบัญชาของสำนักงานชาติอยู่ณตอนนี้ครับ
แต่ท่านเสรีบอกว่าถ้าท่านไม่ดำเนินการอย่างรวดเร็วเนี่ยเขาจะดำเนินการถึงขั้นเด็กกับท่านเนี่ย ตรงนั้น
<laughs> ครับ
กังวลไหม
ไม่ได้กังวลอะไรเลยครับไม่ได้กังวลเลยครับเข้าใจท่านทุกอย่าง ผมเข้าใจท่านทุกอย่างแล้วก็ ผมเองก็ได้รับเรื่องมาก็ทันทีเลยก็สั่งเลยถึงแม้ว่าจะติดภารกิจอยู่ก็สั่งเลยว่าดำเนินการหนึ่ง สอง สามเราก็เดินหน้าต่อไปนะครับไม่ได้กังวลอะไรตรงนั้นครับ ครับ ได้รับรายงานจากท่านผู้บัญชาการสอทครับก็อยู่ระหว่างการได้สอบผู้กล่าวหาแล้วนะครับเป็นเรื่องความมั่นคงแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมหลักฐานเช่นกันนะครับหลักการเดียวกันครับซึ่งขณะนี้สอทยังสอบสวน และหากพิจารณาแล้ว อาจจะต้องเสนออัยการสูงสุดว่า คือการสอบสวนก็ต้องมีการถอด รายละเอียดทั้งคำแปล การแปลเนี่ยเราจะเห็นในคลิปว่ามีการพูดคุยกันสองฝ่าย มีผู้แปล แต่เราต้องแปลแบบในทางสอบสวนด้วยว่าข้อความแต่ละท่อนเป็นยังไงต้องต้องต้องสอบสวนก่อนแล้วก็หลักการเดียวกันครับครับ
โดยโดยเฉพาะต้องเชิญนายกไปสอบด้วยนะเนื่องจากคู่สนทนามันเป็นสองคน
แบตแบตคนหรือแบตอันนี้ฮะทั้งคู่อ๋อครับผมครับ
ต้องมีการเชิญนายกไปสอบปากคำด้วยนะเนื่องจากการสนทนาเนี่ยมันเป็นผู้นำสองประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีกระทบองค์ประกอบหรือเปล่า
ก็ต้องต้องรวบรวม พยานหลักฐานก่อนนะครับส่วนการสอบเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถไปสอบได้ทุกที่ครับ ไปสอบได้ทุกที่ถ้าจำเป็นต้องสอบนะครับก็ต้องสอบเพราะ อยู่ใน เรื่องที่มีการกล่าวโทษ คนต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้อง การสอบสวนก็ต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ท่านสมคิดไปร้องทุกข์ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อร้องทุกข์แล้วเนี่ย ก็ก็แน่นอนครับว่าได้มีบางบุคคลที่รับความเสียหายนะครับก็อาจจะต้องมีการสอบสวนปากคำกันไปในในขั้นตอนการสอบสวน โอเคไหมครับ ยังยังยังขอยังครับ ก็ต้องสอบสวนก่อนครับต้องสอบสวนก่อนกระบวนการหมายจับก็ก็ต้องดูครับว่าความผิดนอกราชในราชเนี่ยก็ต้องมาดูตรงนั้นจ้ะโอเคไหมนะ
ขอเรื่องเรื่องเรื่องสองหมอนะ
อ๋ออ่ะ
สองหมอ
สองหมอ
สองหมอเนี่ยหลังจากที่โดนแพทยสภามี คำสั่ง แล้วเนี่ยทางสสทมีทิศทางยังไงหลังจากนี้
วันนั้นคปทได้มาหน้าตรใช่ไหมครับเรื่องคุณหมอ ผมเองก็สั่งการวันนั้นเลยคือให้จเรตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกธัชชัย ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เรายังไม่ได้รับรายละเอียด อะไรจากแพทยสภาผมบอกเช่นนี้ก่อนนะครับ คุณหมอเนี่ย บทบาทหนึ่งเป็นหมอ นะครับ เราผมผมเองตำรวจเองก็รู้จัก สื่อรู้จักข้อมูลต่างๆว่ามีการชี้และยืนยันมติ เราก็ทราบอยู่แค่ตรงนั้น ดังนั้นในบทบาทของหมอนั่นนั่นคือมติในบทบาทของหมอแต่หมอมีความเป็นตำรวจ เมื่อหมอมีความเป็นตำรวจเนี่ย ผมต้องใช้อะไรครับ พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปีหกห้า ระเบียบการตำรวจ กฎกตรนะครับที่จะต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับขณะนี้ ให้จเรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบ แต่เมื่อมีรายละเอียดมา ก็ต้องเอารายละเอียดมาดูครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการกระทำผิดวินัยตำรวจข้อไหนบ้าง นะครับถึงจะเกิดความชัดเจนในการดำเนินการทางวินัยนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องหมอครับ
จริยธรรมกับวินัยเนี่ยมันเหมือนกันไหมเนื่องจากหมอเนี่ยตอนนี้มีจริยธรรมแค่แพทยสภา
เรามีจริยธรรมตำรวจด้วย
แต่ต้อง มีไหม
เรามีจริยธรรมตำรวจด้วย ก็เอามาดูครับ ต้องเอามาดูทั้งหมดนะครับ มาดูทั้งหมดทั้งรายละเอียดว่ากรณีที่ พบว่า ผิดวิชาชีพทางการแพทย์นั้นเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไง เรายังไม่เห็นครับ เรายังไม่เห็น ขอให้เห็นก่อน และรายละเอียดนั้นก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบสืบสวนว่ากันไปนะครับ ว่ากันไป คุณหมอเป็นตำรวจครับ ดังนั้นผมจะทำอะไรลูกน้องเนี่ย ก็ต้องมีความเป็นธรรมเป็นกลาง ที่จะต้องว่ากันตามกฎหมายและระเบียบคำสั่งนะครับ
แล้วการการที่คุณหมอโดนลงโทษอย่างเงี้ยณตอนนี้ยังดำรงตำแหน่งผอ.แพทย์ใหญ่อยู่เนี่ยมันจะสง่างามไหมในเมื่อคุณโดนพักใช้ใบอนุญาตแล้วยังไปเป็นแพทย์ใหญ่อยู่เนี่ยความน่าเชื่อถือมันจะบังเกิดไหม
การเป็นแพทย์ใหญ่คือหน้าที่ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ เป็นแพทย์ใหญ่ แต่การถูกระงับวิชาชีพทางการแพทย์ คือคุณต้องหยุดในเรื่องของการให้บริการและการรักษา นะครับ แต่การเป็นแพทย์ใหญ่เนี่ย มันต้องมาดูเกี่ยวกับเรื่องของวินัย ว่าจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ อะไรหรือไม่ อันเนี้ยที่ผมบอกว่าจำเป็นต้องขอดูรายละเอียดนะครับ คือ หมอดันเป็นตำรวจ มีสองมีสองบทบาทใน คนคนเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับ เพราะว่าการเป็นหัวหน้าคนก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกน้องทุกคน ใครทำอะไรผิดเราก็ต้องเอากฎหมายระเบียบคำสั่ง มาดำเนินการกับกับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชั้นยศใดนะครับ โอเคนะเรื่องคุณหมอเอาแค่นี้
มันจะจะพบการแต่งตั้งถึงขึ้นรองผอในเดือนตุลานี้ไหมเนื่องจากนายแพทย์โสภณรัตน์เนี่ยเป็นแคนดิเดตเบอร์สองด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดู หลักเกณฑ์นะครับ ไปดูหลักเกณฑ์แล้วก็ ดูเงื่อนไขในการเข้าสู่ตำแหน่ง ซึ่งตรงนี้ผมก็ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ครับ ครับ ใช่ เอ่อ ช่วงบ่ายนี้ที่ทำเนียบครับได้มีการเชิญ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประชุมหารือเรื่องที่กำลังพูดอยู่เลยนะครับ ดังนั้นก็ขอให้รายละเอียดเรื่องนั้นออกมาก่อน ว่ามีนโยบายหรือข้อสั่งการอะไรเพิ่มเติม เอ่อผมได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจเอกธัชชัยปิตานิรบุตร ซึ่ง เป็นรองผบ.ที่รับผิดชอบงานไซเบอร์ แล้วก็ทางกองบัญชาการ สทไปร่วมประชุม ซึ่งคงต้องได้รับรายละเอียดนั้นมาก่อนครับเราจะตอบได้โอเคนะนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากๆพี่อ้นขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณสื่อมวลชนครับสำนักงาน
แบตหมดอีกรอบ